สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นสูตรเด่นบนมาดูวิธีคิดสูตรนี้ไปพร้อมๆกันครับ ซึ่งสูตรนี้จะนำเลขที่ออกตั้งแต่งวด787นำมาเรียงแบบนี้นะครับจนถึงงวดที่ออก171แบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เราเริ่มที่หลักหน่วยครับของงวด787นะครับให้เรานำ7บวกด้วยหลักร้อยของงวดนี้นะครับงวดที่ออก579ครับใช้หลักร้อยครับนั่นคือ5นะครับ นำ7บวก5นะครับ แค่นั้นเองครับ7บวก5ครับ ค่าเป็น2ตัวแรกครับ มีค่าเป็น2นะครับ2ตัวนี้ครับให้เราจับกับสูตรเฉพาะครับสูตรเฉพาะของ2มีค่าเป็น4ครับ ต่อด้วยนำ4บวกเพิ่มมี5แต้มครับ4บวกเพิ่มมี5แต้มนะครับเป็น9แบบนี้นะครับ ต่อด้วยนำ3เลขนี้นะครับ นำ3เลขนี้นำ2บวก4เป็น6 6บวก9เป็น5นะครับ นำ3เลขนี้บวกกันมีค่าเป็น5นะครับ ต่อด้วยตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายครับให้เรา นำ2ตัวนี้ครับกลับมาที่2ตัวนี้นะครับเลขเด่น2เนี่ย บวกเพิ่มมี5แต้มครับ2บวกเพิ่มมี5แต้มนะครับมีค่าเป็น7นั่นเองครับ ผลคำนวณที่ได้ครับ เลขเด่นบนครับ2 4 9 5 7ครับ เป็นเลขเด่นบน มาดูครับงวดที่ออกคืองวดนี้นะครับ เลขที่ออก972ครับ ออก972เรามาดูครับใน5ตัวนี้ครับก็เข้าที่ตัวเด่น9มี9มี7มี2ครับ ซึ่ง5เลขนี้ครับมาครบบนนั่นนี่ครับ วิธีคิดแบบนี้นะครับ ต่อมาครับมาคำนวณต่อครับต่อที่งวดที่2ครับ ให้เรานำงวดนี้นะครับงวดที่ออก972ครับให้เรานำ หลักหน่วยครับของงวดนี้นะครับงวดที่ออกแบบนี้นะครับมาบวกกับหลักร้อยครับของงวด517แบบนี้นะครับ นำ2บวก7ครับมีค่าเท่ากับ2บวก5ครับมีค่าเท่ากับ7นะครับ นำ2บวก5เป็น7นะครับ จากนั้นครับนำ7ตัวนี้ครับ จับกับสูตรเฉพาะครับสูตรเฉพาะของ7มีค่าเป็น0นะครับ เราใช้แบบนี้ส่วนบวกเพิ่มอีก5แต้มครับ มีค่าเป็น5นะครับ 2บวก5เป็น5ต่อด้วยนำ7บวก0เป็น7 7บวก5ครับมีค่าเป็น2แบบนี้นะครับ ต่อด้วยตัวสุดท้ายครับ ให้เรากลับมาที่เลข7นะครับให้เราบวกเพิ่มครับ บวกเพิ่มไปอีกแต้ม5ครับ7บวกด้วยแต้ม5ครับมีค่าเป็น2นั่นเองครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้ครับนั่นคือ70522นั่นเองครับ เรามาดูครับงวดที่ออกครับ ถัดจากงวดนี้นะครับ517นั่นคืองวดนี้ครับงวดที่ออก725ครับออก725นี่ครับ ตามนี้เลยครับ เรามาดูครับใน5เลขนี้ครับเข้าที่เลขเด่น มี7มี5มี2ครับ2จะชนเด่น เห็นไหมครับ ก็เข้ามา2งวดไปแล้วครับต่อกันเลยนะครับ ต่อกันที่งวดที่3นะครับก็ให้เรานำหลักหน่วยของงวดที่ออก725นะครับนั่นคือ5ครับนำ5มาบวกกับหลักร้อยของงวดนี้นะครับ750 5บวก7ครับ มีค่าเป็น2ครับ มีค่าเป็น2นะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็จะตรงกับในงวดแรกครับที่ เนี่ยครับ คำนวณได้นะครับแบบนี้เลยครับก็นำ2จับกับสูตรเฉพาะครับเป็น4แบบนี้4บวกเพิ่มอีก5แต้ม5มีค่าเป็น9ครับ จากนั้นครับนำ3นี้บวกกันมีค่าเป็น5นะครับ ต่อด้วยตัวสุดท้ายครับนำ2ครับบวก เพิ่มอีก5แต้มครับมีค่าเป็น7ครับ ก็มาดูครับงวดที่ออก ต่อจากงวดนี้นะครับ คืองวดนี้ครับ เลขที่ออก475นั่นเองครับ475เรามาดูกันครับ ผลคำนวณของสูตรครับก็เข้าที่เลขเด่นมี4มี7มี5นั่นเองครับก็ซึ่ง ใน5เลขนี้ครับก็มาครบบนครับ ออก475นั่นเอง ซึ่งดูจากสถิติก็เข้ามา3งวดติดครับ3งวดติดเราจะมาคำนวณของงวด16ตุลานี้กันครับ ก็ให้เรานำของงวดนี้ครับงวดที่ออก475ครับใช้หลักหน่วยนะครับ ก็ให้เรานำ5มาบวกกับหลักร้อยของงวดล่าสุดที่ออกครับ1 7 1 7 1นะครับใช้หลักร้อยครับแบบนี้นะครับ นำ5บวก1กันได้เลยนะครับ5บวก1มีค่าเป็น6นะครับ ไปที่เลข6นะครับนำ5มาบวก1 6ตัวนี้ครับจับกับสูตรเฉพาะครับสูตรเฉพาะของ6มีค่าเป็น9ครับ9บวกเพิ่มอีกแต้ม5ครับมีค่าเป็น4แบบนี้นะครับ ต่อด้วยตัวที่4ครับนำ3เลขนี้นะครับมาบวกกันนะครับ3เลขนี้ครับนำ6บวก9เป็น5 5บวก4เป็น9ครับ เป็น9นะครับต่อด้วยให้เรานำ6ตรงนี้ครับ กลับมาบวกเพิ่มกับแต้ม5นะครับ6บวก5เป็น1นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นในงวด ของงวด16ตุลานี้แล้วครับนั่นคือเลขเด่น6 9 4 9 1นั่นเองครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับเป็นสูตร ที่มาครบบนครับเป็นสูตรเด่นมาครบบนนั่นเองครับ ก็ให้เรานำไปพิจารณาดูก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็ เป็นสูตรเด่นบนครับ ก็จะได้เลข6เลข9 4 9 1ครับ ก็จะชนกันที่เลข9นะครับในวันนี้ นะครับตามสูตรนะครับ ถ้าสมาชิกที่ติดตาม คลิปก่อนนะครับ ก็น่าจะ ทราบดีนะครับเลขที่ชนเด่นกัน เยอะที่สุดในงวดนี้นั่นคือเลข6นั่นเองครับเลข6ตัวนี้ครับ ซึ่งในงวดนี้เป็นไปได้ครับ6ตัวนี้โอกาสที่จะมาบน สูงนะครับในงวดนี้ครับเป็นไปได้สูงนะครับ ก็ตัวนี้ก็9นี้เป็นไปได้ทั้ง6นะครับ9กับ6คือตัวเดียวกันครับอย่าลืมนะครับในส่วนนี้9กับ6ถ้า9มาในงวดนี้6จะไม่มานะครับถ้า6มา9ไม่มาบนแน่นอนครับงวดนี้9อาจจะไปออกล่างก็ได้นะครับ9ตัวนี้ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรมาครบบนนะครับก็จะได้ตัวเด่นที่ตามนี้นะครับ6 9 4 9 1นั่นเองครับถ้าเราจะนำมาจับเป็น คู่โต๊ดกันถูกครับก็ส่วนตัวครับก็ จะได้เลขเด่นนี้ครับ9 6 4ครับก็มี4 6 1ครับก็ชอบ ชุดแบบนี้ครับ ก็ นำไปพิจารณาดูกันนะครับ ก็สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนตัวคิดว่าครับงวดนี้ก็เป็นไปได้นะครับ6ตัวนี้ ถ้า6ไม่มาบนครับ9มาแน่นอนครับ ก็นี่ครับ ไปชนเด่นกับสูตร คลิปก่อนนะครับที่เราให้ไปครับเด่นบนครับ2ตัวมาตัวครับก็จะมีคู่เด่นที่6กับ9ด้วยนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับก็ลงให้ไปนะครับเลขเด่นบน ก็เหมาะกับสายวิ่งครับวิ่งบนครับ2ตัวมาตัวครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ก็ในส่วนของคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็ มีอีกสูตรครับก็จะมาลงให้เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นสูตรแต้มครับสูตรแต้มรวมบนครับก็จะมาประกบชุดโต๊ดให้ชมกัน ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ถ้าถูกใจสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ